สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมชุดรางนะครับราคาอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับครบชุดพร้อมใช้งานนะครับอ่าไม่มีเฉพาะพันท้ายนะครับ มีครบชุดนอกนั้นจะมีครบหมดนะครับก็จะมีอ่ามียางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับ นะครับมีปีกค้างคาวสแตนเลสให้นะครับแล้วก็ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสระบบไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพ นะครับเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับ ซื้อไปเฉพาะไกก็รับประกันให้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับได้ครบครบเซตเลยนะครับเนี่ยครับมียางมีลูกให้ นะครับเราเอาไปทำพันท้ายใส่แค่นั้นจบนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ยางหนึ่งร้อยบาทนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยบาท อ่าลูกดอกลูกละห้าสิบบาทนะครับถ้าจะสั่งอุปกรณ์เพิ่มก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ส่วนที่ให้ไปก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้เลยนะครับเอาไปยิงได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ท้ายก็ยังยิงได้นะครับเนี่ยครับ จับรางยกยิงเลยนะครับ แต่มันก็จะยิงยากหน่อยถ้าไม่มีท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอทดสอบนะครับความแม่นยำของชุดรางนะครับผมจะเอาเฉพาะรางเนี่ยครับยิงเลยนะครับไม่ต้องใส่พันท้ายนะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดู ทดสอบความแม่นยำของรางนะครับตัวนี้เป็นราง เค วัน นะครับ ราง เค วัน ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ รูกลมข้างล่างนี้นะครับส่วนรูข้างบนร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ สาย พี อี จะอยู่ข้างล่างนะครับเวลาเรายิง สายมันก็จะล็อกอยู่ในรางตลอดนะครับมันจะออกมาทางปลายทั้งหมดนะครับ มันจะพุ่งออกมาทางปลายนะครับมันจะไม่มี การที่สายมันหย่อนนะครับเพราะว่าสายมันฝังตัวในรางเลยนะครับสายมันจะไม่หย่อนลงมาพันกับปีกหรือว่าดีดขึ้นไปพันกับยางนะครับ ไม่เหมือนรางรุ่นที่เราเอาสายปีกพาดไว้ตรงปีกนะครับเหมือนแต่ก่อนผมทำผมจะเอา ท่อติดข้างล่างแบบนี้นะครับติดข้างล่างแล้วก็เอาสายพาดตรงปีกนี่นะครับเข้าไปหาลูกดอกเวลาเรายิงนะครับมันย้อนมาตรงนี้ก็มันจะเหลือที่มันหย่อนนะครับบางทีก็ไปพันกับปีกกับยางทำให้เกิด ลูกดอกขาดทิ้งหรือว่าบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสาย พี อี มันจะฝังในร่องรางมาจนถึงท้ายเลยนะครับเนี่ยครับ มันจะฝังอยู่ข้างในเลยนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำกันครับนี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ ไปดูกันครับ